ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง Get High Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะโตเกียว รีเวนเจอร์ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดเรื่องมา ไมกี้คุง ไมกี้คุงคนนั้นฆ่าสมาชิกคนสำคัญของโตมัน ตายหมด นาโอโตะ ไมกี้คุงเป็นคนทำจริงหรือ ทาเคมิจิคุงพอจะนึกอะไรออกบ้างไหมครับ เอ๊ะ ข้อมูลที่ได้จากการย้อนเวลาครั้งนี้ต้องมีเบาะแสอยู่ในนั้นแน่ครับ อย่างน้อยก็สิ่งที่คุณเคยทำในอดีต ส่งผลเปลี่ยนแปลงมากกับตอนนี้ครับ สิ่งที่ฉันเคยทำหมายถึงฉันทำพลาดหรือ ฉันกำจัดสองตัวป่วนโตมันในอดีตเรียบร้อยไปแล้ว ถล่มแบ็กดากอนไล่คิสกิออกไปจากโตมันได้แล้ว ทุกอย่างสำเร็จด้วยดีแล้วแท้ๆ ทาเคมิจิคุง มีอะไรไม่สำเร็จ ฉันพูดว่าถึงมีไมกี้คุงคนเดียวก็ต้องทำได้ แค่นั้นคือความผิดพลาดหรือ และก็สิ่งที่ฉันเคยทำคือ ก็แค่ขอถ่ายรูปนี้เท่านั้นเอง ทาเคมิจิคุง รูปถ่ายนั้นเคยอยู่ที่ไหนครับ ที่ไหนงั้นหรือ บนโต๊ะโน้น อะ จดหมาย รูปถ่ายเคยใส่อยู่ในนี้หรือ ผมขอดูจดหมายนั้นหน่อยครับ เอ๊ะ ตาประทับไม่ใช่ของญี่ปุ่น แต่เป็นฟิลิปปินส์ จดหมายนี้ใครส่งมาครับ ไมกี้คุง กรุงมะนิลา ฟิลิปปินส์ ที่นี่แหละ ในจดหมายมีที่อยู่กับคำพูดหนึ่ง ฉันรู้ทันทีว่าเป็นไมกี้คุง ถึงไม่มีอะไรรับประกันว่าอยู่ที่นี่ แต่ถ้าได้เจอ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้เจอไมกี้คุงในอนาคต บรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม ได้เจอรกร้างจริงๆ จะคุยอะไรดี ไม่เปลี่ยนไป จะไม่เปลี่ยนไปได้ไงกัน ทั้งที่อาจเป็นคนฆ่าทุกคน คนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ไมกี้คุง คนที่ฉันรู้จักผ่านไปสิบสองปีอาจเป็นไมกี้คุงที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ฉันรีบร้อนมาซะแล้ว ถ้าคิดดูดีๆก็น่าหวาดเสียวไหม อาจเจอปุ๊บโดนฆ่าปั๊บเลยก็ได้ ไม่สิ อาจให้มาหาเพื่อจะฆ่าก็ได้ กลับดีไหม ที่นี่งั้นหรือ ใต้ท้องฟ้าฝุ่นหนาจนแทบสำลัก มีเศษเหล็กมากมายอยู่ในบ้านร้างที่เพดานพัง ในสถานที่นั้นที่เคยเล่าให้ฟังที่นี่เองพี่ชายของไมกี้คุงเจอเครื่องยนต์ของ ซี บี สองร้อยห้าสิบ ที ที่นี่ ทาเคมิจิ ตรงนั้นมีไมกี้คุงที่แววตาไม่เปลี่ยนไปจากตอนนั้นเลย แล้วใน อี พี ที่ สิบหก ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจสมุดหรืออ่านมังงะลิขสิทธิ์แท้ ดูที่ใต้วิดีโอคลิปผมได้เลยครับ